รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงครึ่งปีหลังนะครับของปี2567นี้นะเนื่องจากมีจังหวะสำคัญเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกลัคนาเลยนะครับเนื่องจากว่าดาวพระเสาร์เนี่ย เป็นประธานแห่งความบาปเคราะห์เป็นประธานแห่งความทุกข์ยากเลยนะทุกข์ระทมเลยจะมีการเดินถอยหลัง นะดาวเสาร์เนี่ยจะเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ยาวไปถึงวันที่4พฤศจิกายน ฉะนั้นจะมีเวลา4เดือนที่ประธานแห่งความเหนื่อยยากเนี่ยเขาพัก นะพักก็คือพักการบดขยี้นะเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของความเหนื่อยยากเป็นตัวแทนของความทุกข์ระทมแล้วก็เป็นประธานแห่งบาปเคราะห์ทั้งปวงเลยนะถ้าเขาเดินเต็มกำลังก็แปลว่าเขาเดินบดขยี้แหลกลานเลยเกิดความเหนื่อยเกิดความทุกข์นะแต่พอเขาเดินถอยหลังแปลว่าอะไร พักการบดขยี้นะมันจะดีนะมันจะส่งผลดีเลยเนี่ยดาวเสาร์พักองศานะมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะส่งผลดีนะแล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่ง3ตุลาถึง14กุมภาพันธ์68ดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความดีงาม เดินถอยหลังเหมือนกัน หยุดส่งกำลัง <laughs> นะ ประธานแห่งความดีงามถ้าเขาเดินเต็มที่เขาก็ส่งกำลังให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีแต่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังเหมือนกันนะ เริ่ม3ตุลานะเริ่ม3ตุลาอันนี้ก็ถือว่าดีนะใครที่เหนื่อยมานะพอจังหวะ1กรกฎาคมถึง4พฤศจิกา ดาวเสาร์ประธานบาปเคราะห์ หยุดการทำงานก่อนพักก่อนนะเดินถอยหลังนะแล้วแต่ก็ยังมีดาวดีส่งกำลังกันอยู่ตั้งแต่ตุลานะเนี่ยไล่มาเรื่อยตั้งแต่กรกฎามาเนี่ยนะดาวดีดาวประธานเขาก็ส่งกำลังแทนเลยฉะนั้นจังหวะเนี่ย จังหวะตั้งแต่1กรกฎาคมถึง3ตุลาเนี่ยนะ หลายคนจะเปลี่ยนชีวิตเลย นะใครทำออนไลน์จะดังขึ้นมาเลยนะใครทำค้าขายจะรวยขึ้นมาเลย ใครจะเปลี่ยนธุรกิจก็เปลี่ยนได้เจริญรุ่งเรืองใครจะลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวสำเร็จสมปรารถนานะเนี่ยกรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ย4เดือนนี้เลยนะเพราะว่าเป็นจังหวะที่ดาวบาปเคราะห์ อ่อนกำลัง และมีดาวดี ส่งกำลังอย่างดีเลยนะพอหลังจากตุลาเนี่ยดาวประธานสุภเคราะห์ก็ไปอ่อนกำลังอีกนะฉะนั้นเราจะมีเวลากัน4เดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยลุยแหลกนะเตรียมตัวเปลี่ยนทุกลัคนานะ
เหรียญบรมครูมงคลที่ระลึก ควรค่าแก่การบูชา ด้านหน้าพิมพ์บรมครูหลวงปู่โลกอุดร ด้านหลังพิมพ์บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เหรียญบูชาบรมครูผู้ทรงอภิญญา จัดสร้างจำนวนจำกัด ผ่านพิธีพุทธาภิเษกในโบสถ์มหาอุด พุทธคุณเข้มขลังตามแบบพิธีโบราณ จารพระยันนะวิเศษ6อักขระ พุทธคุณด้านบุญยฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ อำนาจวาสนาบารมี โชคลาภโภคทรัพย์ ค้าขาย เมตตามหานิยม จัดสร้างพิเศษเพียง2รุ่น 1. รุ่นปัดทอง 2. รุ่นก้นครก ลิขสิทธิ์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม รายได้เพื่อร่วมจัดพิมพ์ หนังสือสวดมนต์สืบสไตล์ใหญ่ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน สนใจบูชาหรือร่วมบุญ ติดต่อได้ที่ Line @OpenDao
ลัคนาสิงห์ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะ ครึ่งปีหลังจะเป็นครึ่งปีแห่งความสำเร็จเลยนะครึ่งปีแห่งความสำเร็จเลยนะฉะนั้นชาวลัคนาสิงห์ใครกำลังทำอะไรอยู่กำลังวางแผนอะไรกำลังขับเคลื่อนอะไรนะ จะเกิดความสำเร็จสมปรารถนานะแล้วจะได้พบกับความสุขที่รอคอยความสำเร็จที่รอคอยจะเกิดขึ้นนะรู้สึกหายเหนื่อยรู้สึกโล่งใจรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะแล้วจะเหนื่อยน้อยลงด้วยนะเนื่องจากอะไรดาวพระเสาร์เนี่ยเล็งดวงชะตาใช่ไหมดาวพระเสาร์เป็นประธานแห่งความเหนื่อยยาก มีกำลังเล็งดวงชะตามันก็ทำให้เราเหนื่อยเนี่ยตั้งแต่ต้นปีทั้งเหนื่อยทั้งลุ้นทั้งเครียดทั้งกดดันแต่ตั้งแต่1 กรกฎาคมเป็นต้นไป เขาพักก่อนนะเดินถอยหลังหยุดบทขยี้เราแล้วนะฉะนั้นชาวลัคนาสิงห์เนี่ยโล่งเลยและจะเจอหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาใหม่ๆใครทำค้าขายจะมีลูกค้ารายใหม่จะมีหุ้นส่วนใหม่เข้ามาช่วยนะจะเกิดความสำเร็จสมปรารถนาในหน้าที่การงานด้วยนะ ข้อควรระวัง ระวังความใจร้อนของตัวเองนี่แหละนะความใจร้อนคิดไวทำไวทำให้ตัดสินใจผิดพลาดนะให้สวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมบ้างมันจะลดความใจร้อนลดความผิดพลาดได้นะครับแนะนำเลยตรวจดวงชะตาครึ่งปีหลังนะต้องเช็คเลยนะตรวจดวงชะตาครึ่งปีหลังเลยเพราะว่าคืองี้สิ่งที่อาจารย์ทำคลิปนี้นะ มันเป็นดาวจรมันยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนคำว่าดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่บนท้องฟ้าอยู่นะถ้าดาวในชะตากำเนิดเราไปตรงกับดาวบนท้องฟ้าณวันนี้นะ ไอสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์ไปมันก็จะตรงนะฉะนั้นถ้าใครกังวลต้องตรวจดวงชะตาครึ่งปีหลังนะเพราะว่า6 เดือนตรวจครั้งหนึ่งก็ดีนะใครตรวจครึ่งปีแรกไปแล้วตั้งแต่ต้นปีก็ครึ่งปีหลังเช็คอีกทีเพื่อความชัวร์เพราะมันมีดาวใหญ่2ดวงเนี่ยที่เขาเดินผิดปกตินะเราก็มาเช็คกันอีกทีนะ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ 10 โมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี2567เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ